ฮือฮาศิริพรอำไพพงษ์เลขธูปจากงานบวงสรวง สามตัวตรงๆ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ค่ะ นักร้องหมอลำศิริพรอำไพพงษ์ หรือที่ทุกคนเรียกว่าพี่นาง นอกจากจะสร้างความสุขรอยยิ้มความบันเทิงแล้ว เธอยังสร้างรอยยิ้ม แบบกว้างๆให้แฟนเพลงได้เฮงๆรวยๆกันค่ะ เพราะวันที่หนึ่งและสิบหกของเดือน พี่นางได้นำเลขเด็ดมาฝากประจำค่ะ และบอกเลยว่าแม่นตรงเกือบทุกงวด จึงเป็นที่มาของแฟนๆที่รอคอยตัวเลขของเธอ และจากภาพงานทอดกฐิน ณ วัดป่าสว่างธรรม พี่นางได้เผยตัวเลขจากงานบวงสรวง ให้ชัดๆตรงๆ ซึ่งเลขเด็ดที่ปรากฏคือ แปด เก้า สาม และ ศูนย์ เก้า สาม ตัวเลขทำเอาแฟนๆ ฮือฮากันยกใหญ่ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ